หลังจากเส้นทางการขนส่งทางทะเลแดงมีปัญหาในเวลานี้นะคะ แน่นอนค่ะ ก็ต้องมีทางเลือกอื่นๆ มาแทนที่นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ก็นำเสนอเส้นทางทางทะเลเหนือจากทางรัสเซียจากทางปูตินไปแล้วนะคะ ที่รัสเซียภูมิใจนำเสนอค่ะ บอกว่าเส้นทางสายใหม่ ผ่านทางรัสเซียเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ work กว่าเร็วกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพประหยัดมากกว่าใช้เวลาน้อยกว่าทางเส้นทางเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นทะเลแดง คลองสุเอซหรือว่าคลองปานามาถึง สี่ เท่าทีเดียวนะคะ วันนี้มาดูฝั่งจีนของบ้างค่ะ จีนเองก็ภูมิใจนำเสนอเส้นทางใหม่ๆนะคะ ที่จะเป็นตัวเลือกตัวใหม่แทนทะเลแดงนะคะ เช่น เส้นทางรถไฟสายจีนกับยุโรปผ่านทางเส้นทางสายไหมหรือว่า บี อาร์ ไอ นั่นเองค่ะ วันนี้สื่อกบไทม์ก็ภูมิใจนำเสนอนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกของเส้นทางทางทะเลแดง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการส่งสินค้านะคะ เศรษฐกิจของโลก ธุรกิจต่างๆเนี่ยไม่สามารถหยุดชะงักได้ จึงจำเป็นที่จะต้องมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาแทนที่นะคะ เช่นเส้นทางบรรทุกสินค้าจากจีนไปยุโรปค่ะ จะเป็นทางเลือกในทะเลแดงในเวลานี้นะคะ ก็มีเรือบรรทุกสินค้าที่ชื่อว่า คอสโค ค่ะ เข้าเทียบท่าเรืออัตโนมัติในเมืองชิงเต่ามณฑลซานตงนะคะ ทางตะวันออกของจีนค่ะ ซึ่งท่าเรือแห่งนี้ก็สามารถให้บริการต่างๆ แก่ประเทศและก็ภูมิภาคต่างๆใน บี อาร์ ไอ หรือว่าเส้นทางสายไหมนะคะ ได้อย่างมากมายเลยค่ะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเป็นท่าเรืออัจฉริยะด้วยละค่ะ ท่านผู้ชมคะสามารถใช้ เอ ไอ ในการ ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ การจัดระบบบริหารจัดการต่างๆ ได้อย่างทันสมัยทีเดียวค่ะ ก็ในเวลานี้นะคะ เส้นทางการเดินเรือในยุโรปค่ะ ภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ได้รับผลกระทบค่ะ นักธุรกิจชาวจีนกล่าวว่ารถไฟบรรทุกสินค้าจีนยุโรปเนี่ยนะคะ จะเป็นทางเลือกที่ work มากๆเลยล่ะค่ะตัวแทนขนส่งที่แซ่เหมิงนะคะ ในเขตปกครองตนเองมองโกเลียทางตอนเหนือของจีนค่ะ ก็ได้กล่าวกับสื่อกบไทม์เอาไว้นะคะ ว่ารถไฟสายจีนยุโรปเนี่ยแหละค่ะ จะเข้ามาแทนที่การขนส่งข้ามทวีปนะคะ หากเส้นทางการเดินเรือถูกปิดค่ะ ท่าเรือเออเรนฮอตนะคะ ก็เป็นทางออกที่สำคัญสำหรับรถไฟบรรทุกสินค้าจีนยุโรปขาออกค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบ ธันวาคมในปีนี้นะคะก็บรรทุกไปแล้ว สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด ขบวน เพิ่มขึ้น สามสิบสองจุดสอง เมื่อเทียบเป็นรายปีนะคะ ตามรายงานของซินหัวค่ะ ค่าธรรมเนียมการจัดส่งในทะเลแดงเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ดังนั้นแล้วค่ะ การเปลี่ยนจากการใช้เรือไปใช้รถไฟนะคะ แล้วก็รถไฟจีนเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกแล้วนะคะ ก็รถไฟจีนเนี่ยยุโรปก็ยังสามารถส่งไปได้ที่โปแลนด์อีกด้วยนะคะก็เป็นคำกล่าวของบริษัท Romax Charter กล่าวกับสื่อกบไทม์ค่ะ ถึงแม้ว่าการขนส่งทางทะเลยังต้องมีอยู่นะคะ เป็นค่าขนส่งที่ถูกที่สุดค่ะ แต่ว่าก็สามารถจะมีทางเลือกอื่นๆเข้ามาได้นะคะ เมื่อถึงเวลาที่สมควรค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่ในวงการขนส่งนี่นะคะ ก็กล่าวว่าถึงแม้ว่าการขนส่งทางทะเลยังมีอยู่ แต่ถ้าจะต้องไปอ้อมแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยต้องเพิ่มระยะเวลาถึง เจ็ดพัน กิโลเมตรเลยนะคะ ทั้งใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ แล้วก็ใช้เวลามากขึ้น แล้วก็เสียเงินมากขึ้น ค่าพลังงานน้ำมันที่แพงก็เพิ่มขึ้นนะคะ ค่าขนส่งค่าประกันต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลย เพราะฉะนั้นหากมีการวางแผนการจัดการที่ดีและหันมาใช้รถไฟจีนกับเส้นทางสายไหมนะคะ ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยละค่ะ ก็ถือได้ว่างานนี้มาส้มหล่นที่เส้นทางสายไหมของจีนนั่นเองละค่ะ ทำไว้แล้วได้ใช้จริงๆด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ ทั้งนี้แล้วนะคะ บริษัทขนส่งระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Maersk นะคะ เอ็ม เอส ซี และก็ Evergrande เนี่ยต่างก็หลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปคลองสุเอซด้วยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ การขนส่งทางทะเลจากจีนไปยังโปแลนด์เนี่ยจะใช้เวลา ยี่สิบหก วัน แล้วก็การเดินทางรอบแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยจะใช้เวลาเพิ่มไปอีก สิบ วัน ส่วนถ้าลูกค้านะคะหันมาใช้รถไฟบรรทุกสินค้าจีนยุโรปเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สิบหก วันเองค่ะท่านผู้ชมคะ ซึ่งมันเร็วกว่าไปทางเรืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีประสิทธิภาพมากกว่า ถึงแม้ว่าจะมีราคาแพงมากกว่าก็ตามค่ะ ว่าเป็นทางเลือกที่ดีในเวลานี้แหละค่ะก็เชื่อว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ในโอกาสต่อๆไปเนี่ยจีนเองก็คงจะมีการขยายเส้นทางให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะรองรับในจุดนี้แหละค่ะ